เริ่มด้วยตัวนี้นะครับก็จะเป็น รามสูร
รามสูร
นะครับเป็นรามสูรจะเป็น
เป็นยักษ์ใช่ไหมพี่
เป็นยักษ์ครับเป็นกึ่งกึ่งยักษ์กึ่งอสูร
กึ่งยักษ์กึ่งอสูร
อ่ากึ่งยักษ์กึ่งเทพกึ่งอสูรเป็นเป็นอสูรเทพอะครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น
ตัวที่สอง
อันนี้จะเป็นนางมณีเมขลา
นางมณีเมขลา
อ่านะครับอันนี้เป็นนางมณีเมขลาก็จะใส่ชฎานะครับแล้ว ที่ตัวสีฟ้าเนี่ยคือเรา
ครับผม
เราอยากให้ให้มันมีกลิ่นของของคำนาย
คำนาย
อ่าก็คือแบบเอ้ยถ้ามองอย่างนี้ต้องต้องเป็นหุ่นของคำนายแน่อะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนอ่าเป็นเอกลักษณ์ใช่ครับก็ก็เลยทำเป็นตัวสีฟ้าอย่างนี้
อ๋อเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมครับพี่ ครับผม
นะครับส่วนตัวนี้
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้จะเป็นพระเอกของเราเลย
ชื่อว่า
ชื่อพี่หนุมาน
พี่หนุมาน
นะครับก็การแสดงหลักๆของเราเนี่ยก็จะมีการแสดงชุดหนุมานจับนางเบญกายหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา
ครับ
นะครับก็ตรงเนี้ยพี่หนุมานกับพี่เบญกายเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับคนที่มาดูแล้วเขาเขาจะมีความสุขมากที่สุดคือคือเขาจะได้พี่สองคนเนี้ยเขาจะลงไปเล่นด้วยลงไปให้สัมผัสกับหุ่นถึงถึงถึงแบบใกล้ๆเลย
อ๋อ ถึงถึง ถึงคนที่ได้มาชม
อ่าใช่แล้วก็อยากจะถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ก็ได้ตามสบาย
ก็ก็ถ่ายได้ใช่
ครับผม
ครับอันนี้พี่พี่หนุมานอันนี้พี่เบญกายนะครับแต่อันนี้จะเป็น
จากส่วนตัวนี้
อันนี้เป็น พี่จิตขาว
จิตขาว
อ่าอันนู้นเป็นพี่จิตดำ
จิตดำ
อ่าครับอันนี้จะเป็นการแสดงชุดใหม่เราจะเล่นเอ่อเรา
นี่นี่ใหม่ล่าสุดใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้คือใหม่ล่าสุดเลยสดๆร้อนๆเลยลองจับดูเลยครับระวังมือพองนะ
ครับ
แล้วเราทำการแสดงเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของจิต
เรื่องของจิต
นะครับอ่าคนเราเนี่ยคนเราทุกคนเนี่ยในชีวิตประจำวันเราจะต้องเจออยู่แล้วนะครับกับทั้งจิตที่ดีแล้วก็จิตที่ไม่ดี
ครับผม มีอยู่สอง
อ่ามีอยู่สองแบบแต่ บางทีคนที่เป็นจิตขาว
ครับผม
นะครับตัวเราอาจจะเป็นจิตขาวแต่จิตข้างในเราอ่ะอาจจะเป็นสีดำก็ได้อ่าใช่ไหมพี่ก็เลยเอ่อทางคณะก็เลยทำการ ทำโชว์ชุดนี้ขึ้นมาใหม่ ครับ
เรียกได้ว่าคนต้องมีสองจิต
ใช่ก็มีก็จะมีทั้งสองด้านก็มีทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดีถูกไหม นะครับก็คร่าวๆก็หุ่นละครเล็กก็มีประมาณนี้ใช่ครับผม
ประมาณนี้ ครับ
เป็นไงบ้างไหม
เหนื่อยเลยพี่ โอ้โห ครั้งแรกนะครับ ที่ได้มาดูหุ่นละครเล็ก
อืม
รู้สึกประทับใจและชื่นชอบในศิลปะวัฒนธรรมไทยของเรา
แล้วเป็นไงเป็นอ่าการเรียนโขนที่ที่ได้สัมผัส
อืม เรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นการแสดงชุดชุดหนึ่งเนี่ย มันใช้เวลานานมาก
พี่อยากจะบอกเราอย่างว่า
ครับผม
ที่เราบอกว่ามันยากเนี่ย
ครับ
แต่จริงๆนะพี่อยากพี่อยากจะให้มองอีกมุมนึง
มองอีกมุมหนึ่ง
ว่าอย่างอย่างการแสดงเนี่ยมันยากแล้วใช่ไหมแต่คนที่เชิดอะกว่าที่เขาจะมาเป็นคนเชิดคนคนหนึ่งได้ เขาต้องเรียนมาตั้งแต่ไหนเรียนมาตั้งแต่ป ห้า
อ๋อ
ป หก
โอ้
แล้วกว่ากว่าที่เขาจะจบออกมาใช่ไหมแล้วกว่ากว่าที่เขาจะไปไปเชิดหุ่นละครเล็กอีกไปเผยแพร่เอ่อต่างประเทศเอ่ยเอ่อในในในประเทศเอ่ยอะไรเงี้ยแต่คือตรงเนี้ยอยากที่จะให้เห็นว่าคนคนหนึ่งอ่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
คนคนหนึ่งกว่าที่เขาจะมามาทำงานตรงนี้ได้นะครับบางทีอาจจะบอกว่าเงินเป็นร้อยล้านพันล้านบางทีก็ซื้อซื้อไม่ได้นะสิ่งที่จะสิ่งที่จะซื้อซื้อตรงนี้ได้เนี่ยคือความรัก
คือ คือความรัก
ใหม่อาจจะเห็นว่ามันมันมีพวกวัฒนธรรมของเอ่อไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมตะวันตกไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเกาหลงเกาหลีอะไรที่มันเข้ามาเออื
น้ำตก แล้วก็หลีอ ม
อยากที่จะให้ใหม่เนี่ยใหม่วันวันนี้ใหม่ได้ซึมซับแล้วใช่ไหมครับว่าเออความยากง่ายของศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอยากให้ใหม่เนี่ยไปถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังได้เห็นได้รู้แล้วก็อยากให้เอ่อเป็นตัวแทนของพวกพวกพี่ด้วยนะครับไปบอกพวกเพื่อนๆว่ากว่าที่คนคนหนึ่งเขาจะมาสร้างงานได้กว่าคณะคณะหนึ่งเขาจะสร้างการแสดงขึ้นมาได้สักชุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม อืม ต้องมีใจรัก
ต้องมีใจรักใช่อย่างคือถ้าเรารักเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว
ครับผม
อย่างที่พี่บอกมันจะออกมาดีพี่เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ว่าจะเป็นศิลปะแขนงไหน ถ้าเรามีใจรัก เราก็จะทำมันออกมาได้อย่างดี เหมือนพี่ตีคนรักศิลป์ของเรานะครับ ที่มีใจรักหุ่นละครเล็ก วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ตีคำนายมาครับ ขอบคุณครับ และพี่หนุมานด้วยนะครับผม ที่ขาดไม่ได้ก็คือบ้านศิลปินณคลองบางหลวง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ